โล เฮ้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมา เปิดกล่องของเล่นนะครับ โอ้โห ดูนี่สิ ของเล่นเต็มไปหมดเลย เฮ้ นี่ตัวอะไรทุกคน นี่เจ้าหมาน้อย โอ้โห นี่มันเจ้าหมาที่อยู่ในการ์ตูนนี่หวะ นี่ไปเลย ว้าว วู้ฮู้ สุดยอดเลย โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมากเลยทุกคน <laughs> ฮ่าฮ่า โอ้ นี่มันน่าสนุกมากเลย ให้ตายสิ โอเค นี่คือเจ้าหมาน้อย ตัวต่อไป โอ้โห ตัวนี้เป็นเจ้าเต่า กระดองสีเขียวนะครับ ตัวสีฟ้าสวยงาม โอ้โห ดูตาของเขาสิทุกคน น่ารักมากเลย ไหนดูสิ เจ้าเต่า เจ้าเต่า โอ้โห ไปแล้ว นี่ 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 มันมาแล้วทุกคน เจ้าเต่าน้อย มันมีเชือก เรามีเชือกจับด้วยนะครับ โอ้โห เจ้าเต่านินจา อื้อหือ นี่ เดี๋ยวเดินคู่กัน กับเจ้าหมา ไปเลย แข่งกันเลย เอาวิ่ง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 ไป นี่ แล้วตัวต่อไปนะครับ โอ้โห ตัวนี้เป็นไดโนเสารัส ไดโนเสาร์ หน้าตามันเหมือนอูฐมากเลยทุกคน ไหนลองดูซิว่า เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้มันจะเดินไปไหม โอ้โห ให้ตายสิ เจ้าไดโนเสารัส ว้าว ฮู้ฮู้ เฮ้ elephant ช้าง นี่คือเจ้าช้างสีแดง โอ้โห ตัวเริ่มทุ่มเลย เอ้ยแต่ เยโยโยโย นี่ เดี๋ยวมันจะไปตาม เจ้าหมา เจ้าหมาวิ่งกลับมา นี่ โอ้โห เจ้า เจ้าหมาตีลังกา ยาโฮ เอ้ทุกคน มีอะไรอีก โอ้ นี่มีไก่น้อย เจ้าไก่นะครับ ไก่ตัวนี้มันเดินได้หรือเปล่า แล้วก็ไดโนเสาร์คอยาว ว้าว อู้ เราไดโนเสาร์ ไปเลย นู่น ไปออกันอยู่ตรงนู้นแล้วทุกคน นี่ดูมันเดินสิ ตายสิ ในนี้มีอะไร โอ้ ทรี ทรีบา นะครับ ม้าลาย โอ้โห ม้าลายอะไรเนี่ย ไม่มีหาง เจ้าม้าลายมาแล้ว ไปเลย let's go ม้าลายวิ่งไป โอ้ my god เจ้าม้าลายมาแล้ว มีอะไรอีก โอ้ คราว คราว วัวนะครับ เป็นวัวนมนะครับตัวนี้ นี่ โอ้ เจ้าวัว แม่วัวมาแล้ว โอเคทุกคน วันนี้ลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย